สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง ก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารกัน แอดก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเย็นนี้พร้อมๆกันได้เลย มาเริ่มต้นกันที่บทวิเคราะห์ของแกรี่เนวิลก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ เพราะล่าสุดแกรี่เนวิลได้ออกมาเปิดเผยว่าค่อนข้างน่าแปลกใจที่ปีศาจแดงเนี่ยตัดสินใจดึงเซคิโอเรกิลอนเข้ามาเสริมทัพนะคะ ก็สำหรับตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ก็ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยทางปีศาจแดงเองก็ได้นักเตะเข้ามาเบ็ดเสร็จเนี่ยก็คือ 7 คนนะคะ คนแรกก็คือเมสันเมาส์ คนที่ 2 ก็คืออองเดโอนาน่า คนที่ 3 ลาสมุทฮอยลุน คนที่ 4 อัลไตบายินเดีย คนที่ 5 เซคิโอเรกิลอน คนที่ 6 โซฟิยานอัมราบัต และคนที่ 7 ก็คือพี่จอนหรือว่าจอนนี่อีแวนนั่นเอง ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากปิดตลาดลง ทางแกรี่เนวิลก็ได้ออกมาวิเคราะห์ผ่านสื่อสกายสปอร์ตนะคะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างแปลกใจมากๆนะ ที่ปีศาจแดงตัดสินใจไปดึงไอ้เจ้าเรกิลอนเข้าสู่ทีมนะคะ โดยทางแกรี่เนวิลบอกว่าผมต้องยอมรับมากๆว่าตอนที่ผมรู้ว่าปีศาจแดงดึงเซคิโอเรกิลอนเข้าสู่ทีมเนี่ยผมค่อนข้างที่จะแปลกใจนะ แต่ผมเชื่อว่าการที่ปีศาจแดงตัดสินใจทำอย่างนั้น น่าจะเป็นการตัดสินใจที่อุดช่องว่างระหว่างที่ลุคชอมีอาการบาดเจ็บ และมันน่าจะเป็นมาตรฐานแบบชั่วคราว ส่วนสำหรับแนวรายของโซฟิยานอัมราบัต ผมมั่นใจว่าเขาจะไม่ใช่การเสริมทัพแบบชั่วคราวเหมือนกับเซคิโอเรกิลอน เพราะอัมราบัตนั้นสามารถเล่นตำแหน่งเดียวกันกับคาเซมิโร่ได้ และเขาก็เป็นนักเตะที่ครองบอลได้ค่อนข้างดี ซึ่งสำหรับอัมราบัตเนี่ยสโมสรมีข่าวว่าต้องการที่จะดึงเขามาตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว ที่จะเล่นกับบอลเช่นเดียวกันกับแฟรงกี้เดยอง ที่ทีมเคยต้องการเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว เพราะฉะนั้นดีลของอัมราบัตน่าจะเป็นดีลที่วางแผนกันมาเป็นอย่างดี ส่วนสำหรับเมสันเมาส์เขาเป็นนักเตะที่เล่นคนละสไตล์กับอัมราบัตโดยสิ้นเชิง เขาเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์เกมได้ดี และเขาก็เพรสซิ่งได้ดี มีจุดเด่นในการเชื่อมเกม และการสอดแทรกในการทำประตู ซึ่งผมคิดว่าในซีซั่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่เอริกเทนฮากเสริมทัพได้ค่อนข้างน่าสนใจนะ แกรี่เนวิลก็พูดเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่บทวิเคราะห์ของริโอเฟอร์นานต่อเลยนะคะ เพราะล่าสุดริโอเฟอร์นานก็ได้ออกมาวิเคราะห์ว่าการที่ทีมปีศาจแดงเนี่ยเสริมทัพโดยดึงโซฟิยานอัมราบัตเข้ามา มันจะเป็นการเสริมทีมที่สมบูรณ์แบบมากๆเลย ก็ยังคงอยู่กันกับบทวิเคราะห์ของบรรดากูรูต่างๆนะคะ หลังจากที่ตลาดนักเตะมันปิดลงเนี่ยก็เป็นธรรมดาจะต้องมีการวิเคราะห์ของกูรูเยอะแยะเต็มไปหมดที่ถูกเปิดเผยออกมานะคะ ซึ่งคนล่าสุดก็คือริโอเฟอร์นานโดยเขาพูดกับช่อง YouTube ของเขาเกี่ยวกับดีลของโซฟิยานอัมราบัตเอาไว้ด้วยนะคะ โดยริโอ เฟอร์ดินานด์เขาบอกประมาณว่าผมเนี่ยได้เห็นฟอร์มการเล่นของโซฟิยาน อัมราบัตในช่วงฟุตบอลโลกที่ผ่านมานะ แล้วผมก็คิดว่าเขาทำได้ดีมากๆ แม้กระทั่งในเกมที่พบกับฝรั่งเศส เขาปกป้องพื้นที่ของเขาได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งเหมาะสมมากๆ ถ้าหากนักเตะอย่างคาเซมิโร่นั้นต้องการพักผ่อน หรือว่าอาจจะไม่สามารถลงสนามได้ เราก็ยังมีโซฟิยาน อัมราบัตนี่แหละที่จะลงสนามแทนเขา หรือบางครั้งถ้าหากปีศาจแดงจะเปลี่ยนแผนเป็นเน้นเกมรุก ผมก็เชื่อว่าอัมราบัตจะทำได้ดี เขาเป็นผู้เล่นที่มีทักษะดี เราเคยมีนักเตะอย่างเฟร็ดแล้วก็สกอตแม็กโทมินีแต่พวกเขาทำหน้าที่ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ดูถูกทั้งคู่นะ แต่ผมพูดตามรูปเกม แต่ถ้าคุณมีอัมราบัตทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสมบูรณ์แบบ นั่นคือความสามารถของเขา เขาเป็นผู้บังคับบัญชาในตำแหน่งของเขา เขารู้ว่าควรจะเล่นเกมช้าหรือเกมเร็ว และเป็นนักเตะที่มีระเบียบวินัยมากๆ สิ่งเหล่านี้แหละมันก็คือคุณสมบัติที่กองกลางตัวรับที่ดีควรจะมี ริโอ เฟอร์ดินานด์ก็แสดงทัศนะเอาไว้ประมาณนี้เลยนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่บทวิเคราะห์ของคริสตันต่อเลยนะคะ เพราะล่าสุดเขาได้ออกมาวิเคราะห์ว่าเกมบิ๊กแมตช์ที่ปีศาจแดงจะพบกับปืนโตเนี่ย ฝ่ายชนะก็จะเป็นทางด้านไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะคะ ก็เกมบิ๊กแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะพบกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลก็จะเริ่มต้นการในค่ำคืนของคืนพรุ่งนี้ ตามเวลาประเทศไทยก็ 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ยังไงใครที่เป็นแฟนบอลของทั้งสองทีม ก็อย่าลืมตั้งหน้าตั้งตารอเชียร์กันล่ะ ซึ่งล่าสุดค่ะทางคริสซัตตันอดีตนักเตะเก่า ก็ได้ออกมาวิเคราะห์ผ่าน BBC Sport แล้วก็ฟันธงนะคะว่าผู้ชนะในเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางด้านสโมสรอาร์เซนอล โดยคริสซัตตันแสดงทัศนะเอาไว้ประมาณว่า ผมคิดว่าทั้งแมนยูไนเต็ดแล้วก็อาร์เซนอลในซีซั่นนี้ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ไม่ว่าอาร์เซนอลจะมี 7 แต้ม ส่วนแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็มีอยู่ 6 แต้ม ผมคิดว่ายังมีเครื่องหมายคำถามมากมายเกี่ยวกับตัวของมิเกล อาร์เตต้าว่าเขาแก้ไขสถานการณ์ของอาร์เซนอลได้ตรงจุดหรือเปล่า ส่วนสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขายังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าจะเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ ซึ่งหลักๆมันก็เป็นเพราะพวกเขาได้จุดโทษ แต่ประเด็นก็คือในเกมนี้อาร์เซนอลพวกเขาเล่นในบ้านที่เอมิเรตส์สเตเดียม ผมคิดว่าด้วยเหตุผลนี้พวกเขาจะเป็นฝ่ายที่จะเอาชนะแมนยูไนเต็ดมาได้ และสกอร์มันน่าจะจบลงที่ 2-1 เบื้องต้นคริสซัตตันก็แสดงทัศนะเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ความคืบหน้าของโซฟิยาน อัมราบัตหน่อยดีกว่านะคะว่า ในตอนนี้เนี่ยดีลของเขามันไปถึงไหนแล้ว ก็สำหรับโซฟิยาน อัมราบัตในปัจจุบันนี้ถึงแม้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะประกาศเซ็นสัญญากับเขาอย่างเป็นทางการแล้วก็ตาม แต่เจ้าตัวนั้นก็ยังไม่ได้เดินทางมาเปิดตัวกับปีศาจแดงแล้วก็ยังไม่มีการชูเสื้อแต่อย่างใดนะคะ หลักๆมันก็เป็นเพราะน่าจะยังติดลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ของทางสโมสรฟิออเรนติน่านั่นแหละ ก็น่าจะต้องรอให้มีการชูเสื้อก่อนนะคะ ถึงจะเอารูปของเขาเนี่ยมาลงในเว็บไซต์ได้ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดในดีลนี้นะคะ ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ในตอนนี้อัมราบัตเนี่ยเดินทางมาถึงเมืองแมนเชสเตอร์แล้วนะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยตรวจร่างกายเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ แล้วในคืนนี้นี่แหละที่น่าจะมีการถ่ายรูปอย่างเป็นทางการ แล้วก็ทำการชูเสื้ออย่างเป็นทางการในค่ำคืนนี้ ส่วนในเรื่องที่ว่าโซฟิยานอัมราบัตเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในเกมที่ปีศาจแดงจะพบกับอาร์เซนอลหรือเปล่า ตรงประเด็นนี้มันได้มีสื่อออกมาวิเคราะห์นะคะ อย่างเช่น แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิว แล้วก็เดอะมิเรอร์นะคะ เห็นบอกว่าก็มีความเป็นไปได้ที่โซฟิยานอัมราบัตจะไปโผล่ในเกมนั้นนะคะ แต่เบื้องต้นก็น่าจะเป็นตัวสำรองไปก่อน เพราะในตอนนี้เขายังไม่ได้ลงซ้อมกับสโมสรเลยนะ แต่ถ้าเป็นเซคิโอ เรกิลอนเนี่ยน่าจะได้ลงสนามชัวร์ๆนะคะ เนื่องจากเขาได้ซ้อมกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นตามการรายงานของทางเอริกเทนฮากเองเลยนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวการโชว์ป๋าของปีศาจแดงกันหน่อยดีกว่านะคะ พอล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมาเปิดเผยว่าค่าเหนื่อยที่เมสันกรีนวูดได้รับในหลังจากนี้เนี่ย ทางปีศาจแดงเป็นคนที่จ่ายให้มากกว่า 50% เลยนะคะ ส่วนสโมสรเกตาเฟ่เนี่ยจ่ายแค่นิดเดียวเอง ก็สำหรับข่าวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นข่าวที่แอดมินอ่านแล้วก็ค่อนข้างที่จะงงงวยเหมือนกันนะ กับสิ่งที่โรมาโน่เขาบอกมานะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันในตอนนี้เนี่ยทางเมสันกรีนวูดก็ได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรเกตาเฟ่แบบชั่วคราวนะคะ จนจบแค่ในฤดูกาลนี้เท่านั้นนะ เพียงแต่เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้โพสต์รายงานความเคลื่อนไหวของกรีนวูดด้วยนะคะ โดยทางโรมาโน่เนี่ยเขาบอกว่าเมสันกรีนวูดจะกลับมาเป็นนักเตะของปีศาจแดงอีกหนึ่งครั้งในเดือนมิถุนายน ซึ่งไอ้ตรงที่โรมาโน่เขาบอกว่าจะกลับมาเป็นนักเตะของปีศาจแดงอีกหนึ่งครั้งเนี่ย มันหมายความว่าปีศาจแดงจะให้เขาพิสูจน์ตัวเองที่สโมสรนี้หรือเปล่า หรือว่าจะขายเขาออกอย่างเป็นทางการ อันนี้แอดมินไม่ค่อยเข้าใจที่โรมาโน่เขาสื่อนะ บอกแค่ว่าจบซีซั่นนี้เมสันกรีนวูดจะกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมกับปีศาจแดงนะคะส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือค่าเหนื่อยของเมสันกรีนวูดที่ในตอนนี้กรีนวูดได้รับจากเกตาเฟ่เนี่ย เห็นบอกว่าเกตาเฟ่มีส่วนจ่ายน้อยมากนะคะ แต่หลักๆก็จะเป็นทางด้านแมนยูไนเต็ดนี่แหละที่จ่ายให้เป็นหลัก ซึ่งเห็นบอกว่าจำนวนเงินที่จ่ายให้เนี่ยมันมากกว่า 50% อีกนะคะ ส่วนเกตาเฟ่นั้นโรมาโน่เขาบอกว่าจ่ายแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่ได้ระบุเอาไว้ว่าจำนวนเงินที่ทางปีศาจแดงแล้วก็เกตาเฟ่แบ่งจ่ายให้กับเมสันกรีนวูดเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะก็ประมาณนี้นะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเย็นนี้ ก่อนที่จะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ โอเคค่ะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ และพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีค่ะ